สวัสดีครับกับผมแซมหัวฉีดเบลอครับ วันนี้จะพามารีวิว จารบี LT ครับลูบิทูน ของนักโคกที่นักโคกโฆษณาครับนี่ครับสั่งมา15 กิโลครับ มาทดลองใช้ดูครับ นี่ว่ามันจะ
นี่แข็งนิดนึง
แข็งกว่านิ่มไหมยังไงเนี่ย
โอ้นี่นิ่มกว่าครับ
นิ่ม นิ่มกว่าบ่
ใช่ใช่
เหนียวกว่าไหมหรือยังไง ลองยืดดูอะ
จะนิ่มกว่าอันนี้มันจะยืด
นิ่มมา นี่
ยาว
นี่ครับ สมัยอยู่ ศิลาชัยนะครับ เบิกมาทีละ10 กิโล10 กิโลครับ
ใครออกมันจนมาอยู่นี่
ครับ LT ครับ ลูบิทูน เดี๋ยว ทดลองใช้ครับสั่งมา15 กิโลครับถังหนึ่ง ว่ามันจะ ดีแค่ไหนเหมือนนักโฆษณาไหม ไอ้บัลไล <laughs> จัดบีบลูทูธ
โฆษณาเลย
<laughs> จัดบีบลูทูธ ไอชิบหายไอ้บัลไล
คนซีดเลย
<laughs>
มีบลูทูธ
ฝากถึงครับ นัก ขับทุกท่านครับที่
ลองดู
จารบีบลูทูธครับนี่ครับลองดูใช้ LT ดูครับนี่ บลูทูธเยอะไม่ดีครับ <laughs> จารบีครับ เดี๋ยวถ้าแกไม่มีเงินทำบูธทำสลักครับ <laughs> เนี่ยอยู่ทนเพราะเราอัดจารบีครับ ถ้าไม่อัดเนี่ยโอ้ มันรวมจริงอยู่แต่มัน รวมช้าหน่อยครับเพราะว่าเราอัดทำการอัด ทุกวันครับ ถ้าไม่อัดนี่โอ้ ไม่ได้ครับ แป๊บเดียวแค่นั้นเลยครับอีดออดอีดออดไปหมดเลยครับ <laughs> นี่ครับโอ้เดี๋ยวเลย เดี๋ยว ตอนเย็นๆเราจะ มาอัดเอวบ้างครับเอวไม่ได้อัดนานแล้ว ไม่ได้หย่อนนานแล้วครับเอว เพื่อการ รักษาเฟืองเอวครับ เฟืองเอว จะได้ ยืดอายุการใช้งานครับ เราจะเอาจารบีนี่แหละไม่เอาจารบี ไอ้นั่นหรอกลูกปืนหรอกเดี๋ยวลองจารบีนี่ดู นี่ครับ สั่งซื้อได้ครับในเพจครับ ในเพจ LT เพจ LT ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โห ดมดูครับ กลิ่นก็จะ มีกลิ่น เขาเรียกกลิ่นอะไรล่ะ นี่ครับสูตรใหม่ ปี 2024 LT โอ้แจ๋วเลย ปิดเก็บไว้ก่อนครับ เอาปิดไม่ได้ โอ้ <coughs> เอาเติมยังพี่ เดี๋ยวจานน้อยเดี๋ยว ยังอันนี้ยังไม่หมดหรออันเก่า หมดยัง
ยัง
ยังบอกโอ้ เดี๋ยวจะให้ จานน้อย9 นิ้วครับ ทำการอัด นะครับหน้างานครับก็ อยู่ ติด สันเขาครับใช่ สันเขาสันเขื่อนเนี่ยแถวนี้นะครับ หน้างานครับ ก็อยาก เกา วัชพืชก่อนครับ เพื่อที่จะลงหินใหญ่ครับเดี๋ยวรถพ่วงถอยเทเลยครับ ประมาณ กี่เมตรเนี่ย800 เมตรหรือเปล่าหรือ1 กิโล นู่นครับ บรรยากาศครับ หน้างานครับฝนตกครับเมื่อวานครับ วันนี้ก็น่าจะตกอีก ฟ้ามืดฟ้ามัวมาแล้ว นี่ครับหลังที่ทำ เก็บสายไฟใหม่ หน้าปัดครับ เปลี่ยนใหม่ครับของเก่ามีของเก่าเก็บอยู่ ของแท้เก็บเก่าเก็บ ตัวเก่า CPU ไหม้ครับซ่อมไม่ได้ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นอะไรครับ พวก ชุดข้างนอกครับพวก ข้างนอก เก็บไว้ย้ำเป็นอะไร เก็บชุดสายไฟใหม่ไรใหม่ครับโอ้ใช้ยาวๆครับ <coughs> สายไฟมันเปื่อยครับ มันลงกราว เปื่อยลงกราวแล้วก็ ทำการเก็บใหม่ เปลี่ยนหน้าจอ ไหมครับ ก็ ครับการ อัดจารบีครับ โอ้ โอ้ อัดเยอะไม่ได้ครับเยิ้ม <laughs>